ครับ สวัสดีครับ ผมช่างบิ๊กนะครับ วันนี้มาดูตัวอัปเกรดแล้วกันนะครับ ตัว Lenovo แซด ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ลูกค้ามีเครื่อง Lenovo รุ่นตัวนี้นะครับ ไม่ได้ใช้นานละ อยากจะทำเครื่องให้มันรวดเร็ว แล้วก็เหมาะกับการใช้งานณปัจจุบันนะครับ ก็นำเสนอครับ ลูกค้าเปลี่ยนแบตนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ อันนี้ตัวเก่านะครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD ครับ ตัวนี้สเปคสูงเลยครับ ไอ เจ็ด แรม สี่ กิก ตัวนี้ก็อัปเกรดก็ทำงานลื่นเลยครับผม สำหรับตัวที่ลูกค้าต้องการใช้ Windows สิบ นะครับ ก็แนะนำต้องเปลี่ยน SSD นะครับ ไม่งั้นเครื่องมันจะช้านะครับผม ก็สำหรับใครที่ต้องการมาอัปเกรดทำเครื่องให้มันเครื่องเก่าให้มาใช้งานได้ดีเหมือนเหมือนเหมือนใหม่นะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ช่างบิ๊กนะครับ อยู่ซอยมหาดไทยครับ ลาดพร้าว ร้อยยี่สิบสอง หรือเข้าทางราม รามคำแหง หกสิบห้า ได้นะครับ หรือท่านใดมีอะไรปรึกษาด้านนี้นะครับ งานด้านคอมมือถือโน้ตบุ๊ก ก็สอบถามได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามครับ ขอบคุณครับ